20 บาท
โอ้ยเท่าหนึ่ง
ถ้าซื้อ40จะได้2ห่อมี2ห่อขอ เอามาวัด2ห่อเลย ต่าง2ห่อจะ
อันนี้ก็ไปใส่ไก่ทอดหาดใหญ่ได้เลย
ใช่ใช่ก็วงวางบนข้าวเหนียวได้เลย บางร้านเขาก็จะ
<laughs> แบบนี้เอา
อย่างนี้เอา
นี่อันนี้ต่างแน่นอนผมเอาชนะพี่ได้ กระเทียมเจียวแบบเนื้อล้วนเนื้อล้วน
เท่เกิน
มันมีแบบเนื้อไม่ล้วนกับเนื้อล้วน
เออว่ะทำไมไม่คิดเรื่องนี้วะเมื่อกี้เหมือนมันมีอยู่2กล่องที่ตลาดอะแล้วกล่องหนึ่งอะมันดู
ขาวๆอ่ะ
ขาวๆเหลืองๆแล้วกล่องหนึ่งก็แบบดูแซ่บๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปทำน้ำพริกกากมันควรจะเป็นเนื้อล้วนแล้วเขาเจียวกระเทียมเก่งมากคนที่ทำกระเทียมเจียวอันเนี้ย
แบบนี้แบบนี้ เนื้อล้วน ทำไมอ่ะ
เขาเจียวยังไงวะเปลือกไม่ไหม้เนี่ย
<laughs> จริงเปลือกไม่ไหม้
เฮ้ย <laughs> คือเปลือกมันยังเป็นสีเปลือกกระเทียมตอนที่ยังไม่เจียวอ่ะ
แต่งี้ดีกว่าถ้าบอกว่าอันเนี้ยคือเขาต้องปอกเปลือกก่อนแล้วเขาก็สับ
ใช่ก็เอากระเทียมปอกเปลือกมาแล้วก็ค่อยเข้าเครื่อง
อันนี้77 บาทของพี่อ่ะ
10 บาท
โอ้ยฉีก
เจอคำว่าเนื้อล้วนเข้าไป <laughs>